สวัสดีครับ เย็นครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้นะครับ มาที่บ้าน ผีภูครับอ่าผีภูเพิ่งมาจากต่อนกครับพี่น้องครับ โอ้ช่วงนี้อีสานอ่วมครับ ฝนตก นะครับฝนตกแล้ว วันนี้วันที่สองนะครับอ่าสองวันแล้วนะครับเมื่อวานนี้ไม่แรงเท่านี้ นะครับแต่วันนี้แรงจริงๆผีภูวันนี้ออกนะครับออกเรื่อยๆครับช่วงนี้ ไล่เก็บเฉลยอย่างเดียวนะแต่ยังมีเฉลยหรือไม่มีเฉลยนั้นไม่รู้เหมือนกัน นะครับ <laughs> ดูกระเป๋าก็ยังไม่เห็นถุงเขียวๆเลยน้ำเงินเลยนะครับนะ เห็นว่าออกทุกวันแล้วครับนะ แต่มันก็ยังกินยากครับพี่น้องครับเข้าสู่บรรยากาศ ต่อยากช่วงนี้นะครับก็เป็นธรรมดานะครับเอาใจแล้วผมสวัสดีครับโอ้เป็นอย่างไร
เอาเดี๋ยว เมียง
ฮะ
ผมเมียง
ไม่มีอะไรในกอไผ่เลย
บอกเมียง มันนั่น
<laughs> มีแต่หน่อไม้ อ่า
ที่แรกมันนั่นอยู่นกมันเขาไปหาประกันอ่าง
ครับ
มาเดีย แล้วว่า พามัน
ครับ โอ้เหยี่ยวมาพายแล้ว
แล้วพอตุนแล้ว
โอ้โหรู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นอุปสรรค
อากาศมัน แมน
อย่างมากเลยครับพี่น้องครับสำหรับอ่าเหยี่ยวนะครับ
แมน เพราะว่ามันอากาศนั่นสิวันนี้
โอ้โห
มัน
อากาศก็ไม่ดี
มันลงหากินน้ำต่ำไหมแล้วไหมื
อ มครับ
มันว่าบินสูง
ครับ วันนี้ตัวไหนไปบ้างเนี่ย
เอาปากกีดก็ปากอ่างครับ
อืมเจ้าจืดกับเจ้า
อ่าง
อ่าอ่าง
แมน
ระยอง
ว่าอ่างเส้นแม็กครับ
ฮะ
อ่างเส้นแม็ก
อ๋อ
อ่างระยอง
อ่างเซียนแม็ก
ครับ
ที่เอามาให้จะแหลมเล่น
ครับ
นะครับวันนี้ก็
โอ้โซยฝึกโซยได้เป็น อันนี้ เอามาที่แรก
ครับ
โอ้ ว่ามันใจออกคนแล้วนกเถามันนกเถาเนาะ
ครับ อ่าวันนี้เราจะมาพูดถึงอ่าเรื่องนกที่ อายุเยอะๆแล้วไม่ค่อยได้ออกครับพี่น้องครับ
แม่นะ นานนี้มันมาห่างสังเวียนในการออกปะนี่
ครับผมก็เลยมาหาอาจารย์แหลมวันนี้ท่านก็เอาออกด้วยวันนี้ นะครับเจ้าอ่างเซียนแม็กนะครับเป็นไงอาจารย์นกตัวนี้แก่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับมันขามตัวมันขามกันเลย
ฮะ ฮะเออเอามาดูหน่อยครับก็มาดูตัวตนนะครับของ นกต่อนะครับที่ถือว่าร้างต่อครับพี่น้องครับ ร้างต่อก็คือห่างต่อนั่นเอง นะครับไม่ทราบว่านกตัวนี้ ห่างต่อมานานหรือยัง นะครับอ่าหรือว่ายังไงนะครับเนาะ นกก็ คุ้นชินครับนี่นกต่อนะครับมันจะไม่มีอาการที่ตกใจนะครับตกใจ คนที่แปลกหน้านะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ ดูเกล็ดแข้งก็ได้ครับพี่น้องครับ นกมีอายุนะครับขึ้นเกล็ดแข้งแล้ว
จนคมหมดแล้ว
ฮะ
แข้งจนคมหมดแล้ว
อ่า
แข้งเป็นนู่นขึ้นเลยปานนกคุมหมดแล้ว
ครับ <laughs>
รู้ได้ว่านกเถ่า นกมันเถ่า
อ่า ครับ อ่าตัวนี้เซนแม็กได้บอกไหมอาจารย์แหลมว่ามัน อายุเท่าไหร่
บ่ได้บอกแต่ว่ามีแต่บอกว่าอายุว่าได้เฉลี่ยสามสิบ
อ่า
ว่าสิแหละ
สามสิบบวกบวกใช่ไหม
จากแล้วผมว่าสามสิบว่าสิ ผมก็เลยบ่ได้สอนต่อ
อืมครับแต่ไม่ได้ออก
ไม่ได้แก้ว่า แมน
นะครับอืมครับไม่ได้ออกต่อนะครับมันก็เลยกลายเป็นนกที่ร้างต่อครับพี่น้องครับ
แมนครับ
อ่าสำหรับนกตัวนี้เป็นยังไงครับอาจารย์แหลมเวลามันเล่น
มันเล่นมันก็ มีหนุนมีนั่น
อ๋อมีคารม
ดีอยู่ ครับ
นะครับอ่า
แต่ว่ามัน โอ้ยว่าที่แรกมัน หวยมันไม่อยากเอาแล้วนก
อืม
ผมมาไล่ต่อไล่ต่อมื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 อเลย
ครับ
แต่บัดนี้ยังไม่ทันได้เฉลยดิผมไล่กัน
อ่า ครับแต่อาการเป็นยังไงดีขึ้นไหมอาการแบบว่าเริ่ม
ดีดีครับจาก แต่จากตอนที่มาน่ะเรียนว่าได้เพิ่นมือ
ครับ
พอสามโมงนี่เอาแล้วเศร้าแล้วมิดแล้ว
อ๋อ ครับ หมายถึงว่าบ่ายบ่ายสามโมงเย็นเนี่ย
ไม่อยากเรียนแล้ว
ครับไม่อยากจะ ขันไม่อยากจะสู้แล้ว
ครับพาเทียเขา นั่นนั่นหลายมันก็บ่เรียนต่อ
อืมครับ เป็นนกโซนไหนเนี่ยเซนแม็กได้บอกไหมอาจารย์แหลม
เอ่อว่า ทั้งเงินอุดร บ้านนี้ยังล่ะผม จำซื้อบ้านบ่ได้
เป็นนกโคกใช่ไหม
แม่นกโขกนกหน้าท่ามเขาเจ้านี่
อืมครับ เอาไปเล่นสายภูเป็นไงบ้าง
ผมก็เลยยับขึ้นตีน
อ่าค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆ
แม่นก็เล่นอยู่ครับแต่ว่าก็
ครับ ยังไม่เต็มที่
แต่ว่าก็ว่าคิดว่า คิดว่าสิบ่เป็นผู้หรอก นก
อ๋อเป็นนกที่คิดว่าน่าจะไม่เก่งภู
บ่เป็นเลยล่ะ
ฮะ
ตอนบ่ขันไป
ครับอืมเป็นนกที่เนี่ยครับมันต้องฝึกครับแต่ไม่รู้ว่าจะฝึกได้ฝึกง่าย
แม่น
ยังไงไม่ทราบครับนก
<coughs> สามารถจับเฉลย
อ่า
นกผู้ได้คือจะบักกัน เป็ดน่ะหน่วย มันก็ไปเลยแล้วผู้ตัวนกมันดี
ครับแต่ว่านกนี่ออกโซนแดงนะครับนกแดงครับดูครับ
ครับ
เกล็ดแข้ง ของเขานะครับ มันจะไม่มีความตื่นกลัวครับนกที่อายุเยอะๆนะครับถึงจะหน้าแปลกหน้าใหม่ก็ช่างนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ใช้ในการดูเหมือนกันนะครับนกที่เป็นนกอายุเยอะๆแล้วนะครับอ่าถ้านกใหม่นี่ดิ้นแน่นอน
มอง แมน
นะครับถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะครับไม่รู้จักหน้าจากตากันนี่โอ้จบเลยครับ
แต่บัก แต่บักกีดนี่ก็เล่ามึงไปยัง
ครับ
แต่ขนาดพาคุ้มไปซื้อยังดินเนาะ
ครับแต่ว่ามันดีขึ้นใช่ไหมอาจารย์แหลมมันพัฒนาขึ้น
โบพัฒนาอะไรครับ
ครับ
ผมอัดผมเล่นอัดเล่นอัดเลย
ครับ อืม
คือผมกาว่าเรียนให้มันอยู่เลย ถ้า
ครับ
เรียนได้ก็ได้ถ้าเรียนไม่ได้ก็ เอาโฟแม่ไปเฮียนนี่แล้ว
อ่าแยกย้ายกันไปใช่ไหมอาจารย์แหลม
ครับแมน
ครับ
เพราะว่ามันนั่น
ครับนก
เอาไปมามันเดี๋ยวเอาไปเรียนเอาส่งเรียนดีเลย
ครับเป็นนกสองกุกห้อย
นะครับ
อืมครับ อ่าห้อยเยอะไหมอาจารย์
ก็ บ่หลายปานใดอาจารย์
ครับ
ก็ปานกลาง
เสียงมันออกยังไงนี่เสียงออกโทน
เสียงหน่อยครับ เสียงน้ำหน่อย
ออกเป็นนกเสียงเล็ก
ครับลงมาเสียง
ครับ
พ่อหยิบบ่ซ้ำบัก
อ่า
เจ๊ก็อุบลหน่อยนึง
อารมณ์จัดจ้านไหม
ก็บ่บ่ถือว่าจัดจ้านอาจารย์เพราะก็ธรรมดาแต่ว่าแต่ว่ามีขลม
อ่า
มันเลยเป็นนกขัดหนุนแล้วก็ คู่คู่สลับคู่สลับเพียก คู่สลับเพียกก็สินะ
อื
นก
มครับ
ตอนแรกเขาเขาหัวแล้วก็มีหนุนมีอันนี้ธรรมดาเนี่ย
อาหารก็ เห็นว่ามีทั้งหมดหกกระปุกเลยนะครับพี่น้องครับ อ่าก็จะมีเม็ดมิลเลต นะครับมีดินมีหินมีน้ำห้าแล้วหกคืออะไรครับอ๋อหกก็คือหัวอาหาร หัวอาหารไก่แล้วอาจารย์แหลมหรืออะไรนี่
จากแล้วเขาใส่มากหัวอาหารแค่หน่อยเหรอ
โอ้ ครับ นี่ถ้าให้กินอย่างเงี้ยก็ ก็ต้องให้กินนะครับนกไม่งั้นมันขาดครับมันจะขาดนะเพราะว่า นกมันเคยได้รับสารอาหารจากตรงนี้แล้วนะครับถ้าเรา ไป หยุด นะครับให้มันกินเนี่ยมันจะไม่ดีครับมันจะไม่คึกครับนก จะหยุดได้ช่วงไหนถ้าเกิดแบบเอ้ยเอามาแล้วมันไม่ใช่สูตรผมนะที่จะมาให้อาหารไก่เล็กนะครับหรือให้ลำหรือให้เข้าไปอะไรก็แล้วแต่เนาะอาจารย์แหลมเนาะ
โหผมบ่ให้เสีย มันก็บ่กินมันก็บ่กินเลย
ครับก็ควรจะให้ช่วงนกถ่ายขนครับพี่น้องครับช่วงนกถ่ายขนนี่เป็นช่วงที่เราจะ
ก็อยู่ ทำนั่นแหละ
ทำยังไงก็ได้นะครับเราจะ เพิ่มอาหาร ก็ได้นะครับจะลดอาหารก็ได้ครับนี่คือข้อดีของช่วงนกถ่ายขน นะครับแต่ถ้าแบบ นกมันกินอยู่เนี่ยครับเนี่ยอย่างเช่นหัวอาหารไก่เล็กเนี่ยเราไม่ควรจะเอาออก อ่าก็คือแบบเอาออกกระทันหันถ้านกยังไม่ถ่ายขนนะครับถ้านกเข้าถ่ายขนแล้วเนี่ยเอาละไม่อยากจะให้แล้วก็เอาออกนะครับได้เลยอย่างเงี้ยนะครับช่วงถ่ายขนนะถือว่าเป็นช่วงช่วงพัก
มันก็บ่ นั่นเลยล่ะมันก็บ่กินเท่าไหร่เลย
อืมครับอาจารย์ยังสังเกตอยู่ใช่ไหม
มันก็กินดินมันก็เดี๋ยวซ้ำเก่ามันเหรอมันก็บ่ใช่ไปจามมันหนักเลย
อ่า ดินอันไหนดินนั่นไหมเปล่า
แม่นครับอันไหม
ที่ผมเอามาให้นี่ใช่ไหมครับเป็นดินที่ผมอ่าแบ่งอยู่นะตอนนี้
แม่น แม่น
นะครับกินดีไหมอาจารย์แหลม
มันก็กินดีเลยล่ะบากัน
อืม
จืดแห้งสองสามมื้อหมดสองสามมื้อหมด
อ๋อ
จืด
ครับดินตัวเนี้ยเนาะแต่ก็ต้องบอกก่อนครับว่าตอนนี้
เนี่ย
อ่าที่ดินตรงนั้นเขาเขาเขาไถแล้วอาจารย์แหลมหมดแล้วครับก็ อดแล้วครับใครที่อ่ายังไม่ได้สั่งนะครับเหลือสองถุงปุ๋ยสุดท้าย นะครับก็รีบสั่งมาถ้าท่านใดสนใจ
พอแล้ว
นะครับอ่าของอาจารย์แหลมนี้จบแล้วครับได้เป็นปีนะครับหนึ่งถุงปุ๋ยนะครับของผมก็พอมี
ตอนนี้ โอ้หลาย จะมาสองปีไปเลย
อ่านั่นแหละครับอ่าไปเรื่อยๆนะครับเนาะอันนี้เรามาพูดถึงนกที่ร้างต่อ
ครับ
บางตัวนั้นก็จะเป็นแบบนี้ก็คือกลับมาเล่นเหมือนเดิมแต่จะ ช้าหน่อยขนาดนกได้กี่ตัวนะสามสิบใช่ไหมอาจารย์
ครับสามสิบวันผมบอกวันของก่อนไปได้วันนี่
อ่า อ่าเป็นไง
โอ้ยเมื่อวานมัน ก็เรียนอยู่บัดเบื่อแล้ว นกเขาหัวมันก็ดึงเอาสั่นละคู่ก็เงียบไปสั่นละ
อืม ครับอ่าไม่รู้ว่ามัน ร้างต่อมากี่เดือนกี่ปีครับไม่ทราบ
ครับเอามันเฮ็ดมันเฮ็ดพอดีอยู่นกตัวนี้บ่ถือว่า
อ่า
บ่ถือว่า
ไม่ถือว่าจัดจ้าน
บ่บ่ครับพอดี
ครับไม่ถือว่าเร็วมาก
แม่นครับ
นะครับปกติ อ๋อพอดีนะครับอ่ะก็ ถือว่ามา ศึกษานะครับเรียนรู้นะครับ วันนี้ก็คือได้ความรู้ตรงที่ว่า นกต่อนะครับที่มันร้างต่อเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเก่งเหมือนเดิมนะครับมันจะ drop ลงอยู่ครับพี่น้องครับขนาดนกเราไม่ได้ออกเนาะอาจารย์แหลมเนาะ
บ่ไรเหรอ ดอกบ่ไรพุ่นเหรอ
ก็ drop นะครับ แต่อันนี้คือร้างต่อนี่ก็คือ ไม่ใช่ drop ธรรมดา
โอ้ดอกดอกพักอยู่
ครับเล่นแบบไม่ขันเลยครับพี่น้องครับบางทีเนาะแรกๆนะครับ
ห่วย มาอยู่นำผม
อ่า
มันเป็นเดือนแล้วสิ
ครับ
สองเดือนแล้วสิ
ครับ
นกตัวนี้
ค่อยจะ
ว่าหัวจะมาพัฒนาขึ้นสองสามมือขึ้นหลังมัน
อ่าครับนี่แหละนี่แหละเสียงมันเป็นไงอาจารย์แหลม ฟังหน่อยได้ไหมนี่ เอาเทียบคู่ได้ไหม อ่าตัวไหนมา ฟังเสียงหน่อยนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับ
นี่แล้วมันบ่เห่าแล้วมันหัวอาหารแบบนี้แหละ เสียว
มีอ่างด้วย
ครับอ่างครับ
สูงสุดกี่คำเมื่อกี้สอง
สองครับสามคำครับ
เอาตัวไหนนี่ตัวนี้ ฮะ
ยินท่าเที่ยวราช
อินทานะครับอืม เนี่ยเสียงมันยังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะอาจารย์แหลมนก
เสียงซ้ำนี่
ฮะ
เสียงซ้ำนี่
เสียงประมาณนี้
ครับแต่ว่าเวลาคือต้นไม้เป็นคู่มันดัง ครับ
อ๋อครับครับ นี่นะครับ
เสียงมันจะออกเสียงน้อยๆเสียงน้อยๆนวลๆดอกเสียงมันมันจะบ่น้อยแบบน้อยหองน้อยนี่นะ
อืม ครับ เป็นเสียง
ก็คือต้นไม้เสียงคู่แห้งคู่ดัง
เสียงเสียงเล็กพอดี
นะครับเสียง
นี่
เมียนเดียว สองมือหลักเราเพิ่งตี
<laughs> เอาใส่ขนซะแล้วอาจารย์ ไม่ใช่จะไข่แล้วทีนี้
บอกอุบล บอกอุบล
<laughs> เออ ครับ
สามหมื่นแล้ว
นะ <laughs> อาจจะคูแล้วครับ อืม อ่ะโอเคครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับเอาอาจารย์ไม่ใช่ได้ลูกสาวเลยท่านเนี่ย <laughs> เอาโอเคครับก็ ฝากไว้นะครับให้พี่น้องนะครับมือใหม่เซียนใหม่นะครับเวลาไปแบ่งนก นะครับบางทีเราอาจจะได้นกที่เป็นนกร้างต่อนะครับก็ได้นะครับก็ต้องเอามาไล่ใหม่ใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ
มันตามฝน
นะครับนกนะบางทีเจ้าของนกเขาเล่นตัวใหม่เนาะอาจารย์แหลมเนาะครับเขาอาจจะแบบว่ากำลังฝึกนกใหม่ก็เลยไม่ได้จับนกต่อนะครับมันก็เลยร้างต่อนะครับพอได้ตัวใหม่มาบางคนนี่เป็นไงชอบนกใหม่นะอาจารย์แหลมนะ
แมน จอดลงไปเขาก็
บางทีนกต่อนี่เอาไว้ก่อน
ครับเขาก็อยากให้
นะครับทีนี้มันก็เลยไม่ได้เล่น นะครับนั่นแหละ
เขาก็อยากให้ได้นกไม้ เก่งไปซะแล้ว
ครับอยากให้นกใหม่มันขึ้นมันได้เฉลยอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นธรรมดาครับก็ต้อง อ่า ดูกันไปถ้าเกิดมันร้างต่อแล้วมันเป็นแบบนี้คือมันมันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนี่มันโอเคครับแต่ถ้าเราไปต่อแล้วแบบไม่ค่อยขันไม่ค่อยอะไรเหมือนเดิมนี่แสดงว่านกมัน มันน่าจะไม่เอานกแล้วน่าจะจะหยุดนะครับถ้าร้างต่อนานจนเกินไป
ครับ เริ่ม เริ่มจะออกแล้ว
นะครับตรงนี้เนาะก็ให้ท่านเอาไปคิดวิเคราะห์เอาแล้วกันนะครับเปรียบเทียบเอาว่าจะแบ่งนกยังไงจะแบ่งนกที่เป็นนกต่อที่มันร้างต่อมานานหรือเปล่านะครับถ้าแบ่งมาแล้วก็ต้องอะไรไปทดลองแบบนี้แหละนะครับว่ามันจะขึ้นหรือจะ drop หรือยังไงนะครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับมาฝากเป็นโอเคนะครับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับจารย์แหลมบ๊ายบายครับจารย์แหลมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม